ใส่เหยื่อกุ้ง5:30ออกจากบ้าน ไปฮอดหัวก็ใส่พวกต้นหอม อันนี้ผัก ใบแมงลักมีแค่ต้นหอมกับใบแมงลักวันนี้ไม่มีผักชี จะใส่ทุกอย่าง แล้วก็ไปตั้งขี้เหล็กมันก็จะต้มน้ำอีกไง แต่ของเรานี่คือ ทำเครื่องให้อร่อยก่อนค่อยใส่ขี้เหล็กเป็นแถมมือนึงเนี่ย เวลาจะทิพย์มันมีพอ24 ชั่วโมงอยู่บ่8 โมงมาเฮ็ดงาน ประมาณบ่าย 3กลับบ้าน ไปใส่เหยื่อกุ้งไปกินข้าวแถมมือนึงเนี่ย เวลาจะทิพย์มันมีพอ24 ชั่วโมงอยู่บ่ มาจ้ากินข้าวเด้อ แกงขี้เหล็กมื้อนี่มื้อเช้าเฮาแกงเอง แกงขี้เหล็กเฮา หิวข้าว คนเดือดไปใบหอมสุก ใส่ชูรส ชิมแล้วก็ยกลงเลยมันจะไม่ขม บางคนจะแกง รายการสุดท้าย เพิ่งละทุกมื้อฮอดบ้าน แซ่บใส่ในน้ำยะนาง ตะไคร้ซอยใส่ทุบแล้วก็ซอยใส่ ตั้งไฟให้เดือด ตั้งไฟเดือดเสร็จ ใส่หนังขี้เหล็กมันอ่อน หนังก็อ่อน คนเดือดไปใบหอมสุก ใส่ชูรส ชิมแล้วก็ยกลงเลยมันจะไม่ขม บางคนจะแกงขี้เหล็กมันอ่อน หนังก็อ่อน ประมาณ6:30หรือทุ่มหนึ่งประมาณ6 โมงแถมมือหนึ่งเนี่ย เวลาจะทิพย์มันมีพอ24 ชั่วโมงอยู่บ่ มาจ้ากินข้าวเด้อ แกงขี้เหล็กมื้อนี่มื้อเช้าเฮาแกงเอง แกงขี้เหล็กเฮา หิวข้าว8 โมงมาเฮ็ดงาน ประมาณบ่าย 3กลับบ้าน ไปใส่เหยื่อกุ้งไปกินข้าว เพิ่งละทุกมื้อฮอดบ้าน แซ่บจ้ะ ก็ใส่พวกต้นหอม อันนี้ผัก ใบแมงลักมีแค่ต้นหอมกับใบแมงลักวันนี้ไม่มีผักชี ใส่ในน้ำยะนาง ตะไคร้ซอยใส่ทุบแล้วก็ซอยใส่ ตั้งไฟให้เดือด ตั้งไฟเดือดเสร็จ ใส่น้ำก็ใส่พวกต้นหอม อันนี้ผัก ใบแมงลักมีแค่ต้นหอมกับใบแมงลักวันนี้ไม่มีผักชี พอไว้อย่างสูตรสั่งแกงของยายทิพย์ ยองนำอย่านั่ง ตำพริกตำหัวหอม มาจ้ากินข้าวเด้อ แกงขี้เหล็กมื้อนี่มื้อเช้าเขาแกงเอง แกงขี้เหล็กเฮา หิวข้าวขี้เหล็กมันอ่อน หนังก็อ่อน ขี้เหล็กยายทิพย์สิบ่ขม น้อยนึงประมาณเกือบชั่วโมง กินข้าว ใส่เหยื่อกุ้ง ขี้เหล็กอ่อนๆเด้อนี่ขี้เหล็ก เพิ่งละทุกมื้อฮอดบ้าน แซ่บจังเกลือ พริก8 โมงมาเฮ็ดงาน ประมาณบ่าย 3กลับบ้าน ไปใส่เหยื่อกุ้งไปกินข้าวลงไปแกงก่อน ให้ทุกอย่างมันเข้าเนื้อมันสุกก่อน ขี้เหล็กเรามันต้มไว้แล้วไง ขี้เหล็กนี่ยายทิพย์จะใส่สุดท้ายใส่ขี้เหล็กเสร็จ เกลือ พริก แถมมือนึงเนี่ย เวลายายทิพย์มันมีพอ24 ชั่วโมงอยู่บ่ คนเดือดไปใบหอมสุก ใส่ชูรส ชิมแล้วก็ยกลงเลยมันจะไม่ขม บางคนจะแกง8 โมงมาเฮ็ดงาน ประมาณบ่าย 3กลับบ้าน ไปใส่เหยื่อกุ้ง ไปกินข้าวน้อยนึงประมาณเกือบชั่วโมง กินข้าว ใส่เหยื่อกุ้ง ขี้เหล็กอ่อนๆเด้อนี่ขี้เหล็ก คนเดือดไปใบหอมสุก ใส่ชูรส ชิมแล้วก็ยกลงเลยมันจะไม่ขม บางคนจะแกง เกลือ พริก แถมมือนึงเนี่ย เวลาจะทิพย์มันมีพอ24 ชั่วโมงอยู่บ่ รายการสุดท้าย มาแถมมือนึงเนี่ย เวลาจะทิพย์มันมีพอ24 ชั่วโมงอยู่บ่ ผู้ใดมีเวลามาขายเห็นนะ เวลาจะทิพย์คือเปิดไฟ เกลือ พริก มาจ้ากินข้าวเด้อ แกงขี้เหล็กมื้อนี่มื้อเช้าเขาแกงเอง แกงขี้เหล็กเฮา หิวข้าว ข้าวเช้าพ่อได้กินมื้อเช้าสวย มาจ้าแซ่บ รายการสุดท้าย รายการสุดท้าย คนเดือดไปใบหอมสุก ใส่ชูรส ชิมแล้วก็ยกลงเลยมันจะไม่ขม บางคนจะแกงก็ใส่พวกต้นหอม อันนี้ผัก ใบแมงลักมีแค่ต้นหอมกับใบแมงลักวันนี้ไม่มีผักชี ผู้ใดมีเวลามาขายเห็นนะ เวลาจะทิพย์คือเปิดไฟมาจ้าแซ่บ ประมาณ6:30หรือทุ่มหนึ่งประมาณ6 โมงมาจ้าแซ่บ มาจ้ากินข้าวเด้อ แกงขี้เหล็กมื้อนี่มื้อเช้าเขาแกงเอง แกงขี้เหล็กเฮา หิวข้าวเพิ่งละทุกมื้อฮอดบ้าน แซ่บจ้ะขี้เหล็กมันอ่อน หนังก็อ่อน รายการสุดท้าย ขี้เหล็กยายทิพย์สิบ่ขม ใส่เหยื่อกุ้ง5:30ออกจากบ้าน ไปฮอดหัว ใส่เหยื่อกุ้ง5:30ออกจากบ้าน ไปฮอดหัว